ทีมงานแม่ย่าอยู่ด้านนอกเลยนะ โอ้ ทีมงานแผนกแม่ย่าแม่ครัวเฮาเนาะ เข้ามาในเฮือน กองบุญสามกอง กำลังตั้งนะ ต้นล่มมาเด้
อ ปวดขา
เอากระดูกเข้าทาด วิธีการเนาะของศาสนาพุทธชาวลาวเฮา เอาดูกพ่อแม่มาแต่อเมริกามาเข้าทาดเนาะ
สวนน้องน่ะ 200 ซื้อสวน บ่ ซื้อสวนอยู่พุทธัน โอ้ย ใหญ่กว่านี้ ม่วงซื้อสวนไทยซิโน พุลกาย เขาปกสม ม่วงก็ซื้อมาแต่
ครูบาอาจารย์กำลังสูตรสักเนาะ
ม่วงตองอา ม่วงยางพารา
ขั้นตอนสุดท้ายเนาะ ก็คือพิธีเริ่มใกล้สิหยาดน้ำ กรวดน้ำหมายทานเนาะ นี่น้องเพิ่นเด้อ นี่ทางพ่อใหญ่ซาวก็มาบริหารเวียกงานอยู่นี่เด้อ เฮือนสองหลังเนาะ ถือว่าจบพิธีเนาะ เนาะ
น้ำแล้วเพิ่นไปถอกแน่